เลิกงานมามื้อนี้ก็ได้แนวติดไม้ติดมือมานำกับทุกคน มื้อนี้ก็คือหมานอีกแล้วเนาะได้เลิกงานมาตั้งแต่บ่ายสามเลยหมานที่สองก็สิเป็นของฟรีนี่แหละทุกคน มื้อนี้ก็คือได้แนวกินฟรีมานำเนาะเคาน์เตอร์เพิ่นก็คือทอดแนวกินมาให้เนาะว่าพื้นของฟรีนี่ก็คือมักหลายเนาะทุกคน มื้อนี้ตอนเฮ็ดงานอยู่ก็คือเป็นสีอยากกินแนวเย็นๆหวานๆเนาะทุกคน เพราะว่าอากาศมื้อนี้ก็คือร้อนเอาคัก เพราะว่าพยากรณ์อากาศก็คือบอกว่ามื้อนี้มันสิมีฝนเนาะมันก็เลยเป็นสีเอาๆหั้นนะขึ้นมากินแนวเย็นๆก็คือสิมีแฮงพอเลิกงานมาเฮาก็เลยมาแวะกดเอาน้ำแข็งในหม้องเฮ็ดงานมานำเนาะกะว่าสิเอามากินกับน้ำโค้กนี่แหละทุกคน ว่าแล้วช่วงนี้ลูกค้าก็คือบ่หลายเลยเนาะตั้งแต่เปลี่ยนเถ้าแก่ใหม่มาเถ้าแก่เก่าแต่เก่าก็คือแบบค้างคืนยังแบบมีติ่มเนาะแต่แบบชั่วคราวก็บ่หลาย แต่ตั้งแต่เปลี่ยนเถ้าแก่ใหม่มานี่ก็คือเงียบทั้งกลางเว็นทั้งกลางคืนเลยเนาะบ่ว่าสิชั่วคราวหรือว่าค้างคืนนี่ก็คือเงียบคักเฮาก็เลยพากันได้เลิกงานมาเร็วตลอดเลยตั้งแต่เปลี่ยนเถ้าแก่ใหม่ว่าแล้วก็ถูกใจเฮาคักแต่ก็คือสิบ่อยากถูกใจเถ้าแก่ปานใดเนาะเพราะว่าลูกค้าเราบ่มีส่วนเมนูที่เคาน์เตอร์เพิ่นทอดมาให้เฮาในมื้อนี้เฮาก็สิมากินคู่กันกับซอสฝาเขียวเนาะก็สิเอาซอสฝาเขียวมาเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มมันแม่ทุกคนและนี่ก็สิเป็นหน้าตาเมนูของฟรีของเฮาในมื้อนี้